เฮ้ยจะมาเจ้าหุ้ยโอ้หวัดดีหวัดดีครับพี่หวัดดีพี่โคตรเท่เลยเอ้ยเอ้ยมันเอาปืนเล็งผมวะมันเอาปืนเล็งผมมันเอาปืนเล็งผมมันจะสู้กับผมว่ะพี่ตายซะผมจะเอาสไนที่ผมเก็บมาทั้งชีวิตของผมสู้กับพี่นี่อะไรสู้กับพี่อะไร อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับอยู่ในเกม Tycoon Toilet กันอีกแล้วนะครับนะในวันนี้มีการอัปเดตใหม่คือการสร้างรั้วแถวหน้าบ้านนะครับนะซึ่งผมก็สร้างเสร็จแล้วแหละแถมยังมีประตูเลเซอร์ที่สามารถเปิดปิดได้ได้ด้วยนะครับนะเออไม่ต้องออกทางโรงจอดรถแล้วและอีกอย่างนะครับก็มีการอัปเดตชุดตัวทหารด้วยนะครับราคาถึงสามร้อย Robux นะฮะเออแล้วต่อมาก็จะเป็นห้องแต่งตัวสำหรับ cameraman นะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งก็เป็น cameraman เวอร์ชั่นจีหอยนะฮะเออเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองซื้อทหารดูครับดูซิจะเป็นยังไงโอเคไปสามร้อย Robux เฮ้ยว่าแต่มันทำอะไรได้วะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะเจ๊บ shop ใช่ไหมฉันเพิ่งซื้อเครื่องมือไป ซึ่งก็คือทหารอ่าทหารอุ้ยทำไมทหารเอ้ยตัวอย่างทำไมหน้าตามันเกรียนจังเลยเออเจ๊เออคืออะไรอ่ะจึ๊บอ้าวปึ๊บเรากดหนึ่งอุ้ยเออเอาดิเออโอ้โหหัวหน้าคอยครับเราจะคุ้มกันท่านเองด้วย sniper ของพวกเราเราจะมีทั้งหมดห้าคนเราจะคุ้มกันท่านส่วนไอ้บอนั่นแม่งติดรั้วเฮ้ยออกมาดิวะ กูติดรั้วช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บอ่ะถ้าจะเก็บคือกดยังไงกดอ๋อทิ้งเครื่องมือ เอาละไอ้พวกโง่แกต้องเจอทหารของฉันโอ้จัดการไอ้คอยอะไรอะไรนี่แน่นี่แน่นี่แน่ขอจัดการด้วยอาวุธ machine ของฉันก่อนละกันจิ้วโอเคจากนั้นก็เรียกลูกน้องมาอ้าวเรียกไม่ได้นะครับนะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งโอเคงั้นก็นี่เรียกมาหนึ่งสองแล้วเข้าเอาเรียกดิวะไม่เรียกละไอ้ชิบหายแล้วกูโดนไล่เออไอ้ทหารไอ้ทหารโง่มึงไม่ออกมาตอนนี้ว่าฮะแล้วต่อมาผมเจอคนแปลกหน้าว่ะแต่มันวิ่งหนีผมนะครับนะเออมันน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามผมแหละนะครับอ่ะดูมันดูมันโอ้วิ่งหนีแล้วไอ้คอยแกทำร้ายฉันคราวที่แล้วทำร้ายตอนไหนมึงขับรถมาบ้านกูเองไปแล้วกูขอกระโดดตึกก่อนเอาไปแล้วนะครับนะบ้าบอจริงๆแล้วต่อมาอัปเดตใหม่ก็อ่ะแล้วต่อมาอัปเดตใหม่ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับนะก็อ่ะก็ตามนี้แหละนะครับเราสามารถสร้างรั้วออกมาจากทางหน้าบ้านได้แล้วก็เป็น barrier นะครับนะที่ไม่สามารถมุดออกมาได้เออแถมยังสามารถเรียกลูกน้องซึ่งทำไมกูกดเรียกไม่ได้งงว่ะโอเคมาเราจะเรียกทหารอีกรอบหนึ่งนะครับนะนี่เออมาแล้วโอ้โหทหารแม่งกิ้งมาเลยนะครับนะเออเอาละไปไปตามหัวหน้าคอยแล้วเข้าเอาล่ะฉันจะเปิดประตูให้แกไปนะอ่ะจึ๊บเปิดประตูแล้วเข้าฮู้ไปเร็วตามหัวหน้าคอยไป เร็วเข้านี่อือไปเร็วเข้านี่นี่ยิงให้หัวหน้าคอยฮือเอาละไปแล้วพวกเราฮ่าฮ่าคุ้มกันฉันนะไอ้พวกโง่โอ้ช่วยด้วยครับหัวผมจมตะกี้แม่งหัวจมนะครับมาเออมีบางตัวชื่อโอ้โหมีชื่อด้วยมีโอเมก้าโอเมก้าแล้วก็ล็อกกี้เหรอ คาวาซากิ กูอ่านถูกไหมเนี่ยคาวาซากิโควาซากิเฮ้ยโคเวลโควาทำไมชื่อมันแปลกๆวะเนี่ยแต่ละคนนะครับแต่ทุกตัวถือปืน sniper เหมือนกันหมดนะครับนะเอาละพวกเราจัดการมันอู้คุ้มกันหัวหน้าคอยนี่แน่เออเอาดิมาดิเออไปจัดการแล้วเข้าคุ้มกันฉันจัดการเจ้า G-Man Skibidi Toilet คุ้มกันเทพเจ้าคอยด้วยโอ้โหเอาละผมมีทหารนะครับนะทหารคุ้มกันว่ะเออไปแล้ว G-Man มันมาแล้วนี่ตาย G-Man ก็ตายเอาดิเอาดิมีใครสู้ไหมล่ะอ่ะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะอ่ะผมบอกเลยไม่มีใครสู้ผมหรอกเนี่ยเออมามาเลยมาเลยยังไงก็ได้เว้ยมาเลยโอ้โหเออเอาดิแต่มันกดได้ครั้งเดียวนะครับนะสงสัยเกมยังบั๊กอยู่นะครับก็คือแม่งกดได้แค่ครั้งเดียวแล้วจากนั้นก็ต้องออกเกมใหม่เพื่อจะเรียกไอ้ทหารบ้านี่อ่ะเอาละคราวนี้ผมจะเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วก็เอาทหารของผมขึ้นฝั่งเออเอาละมาฉันจะซื้อเออเครื่องบินที่ฉันซื้อเอาไว้มันคือเฮลิคอปเตอร์ของแคมเมล่าซึ่งตอนนี้ฉันบินอยู่อ่าฉันบินรอพวกมันและจากนั้นฉันก็คิดแผนออกแล้วว่าจะทำยังไง เรียกลูกน้องออกมาตรงนี้ให้ลูกน้องสู้แทนฉันทั้งหมดเอาอย่างพร้อมอย่างหนึ่งสองอ่ะจึ๊บอ่ะอ้าวไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะสงสัยต้องลงจอดก่อนนะครับนะโอเคต้องลงจอดก่อนอ่ะลงจอดใช่ไหมเออต้องลงจอดก่อนนะครับนะอ่ะปึ๊บแล้วจากนั้นก็เรียกเอ้าทหารกูตก map ไอ้บ้านะครับนะโอเคมาเกิดมาแล้วมาไปพวกแกเข้าไปในนั้นนะเดี๋ยวฉันจะเออโทรเรียกหมอเออแล้วจากนั้นแกก็ตามฉันมาอู้ไปเลยครับท่านไปเลยโอ้แม่งเหยียบโอ้เครื่องบินกูโอ้ปินปินเขาเครื่องบินพังโอ้ยไอ้พวกบ้าเอ้ยนะครับอ่ะเออเออไออีกทีนึงจึ๊บตื้มมาแล้วเฮ้อตามฉันมานะโอ้เอาละท่านผมจะตามท่านไปทุกที่ดูดิมัน drop ตัวข้างๆตัวผมเลยอะเวลามัน drop นะครับนะดูดิ <laughs> มันไม่เดินตามว่ะอ่ะอ่ะยิงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยฉันจะอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอกอ่ะยิงให้หน่อยเออเออเออยิงไปยิงไปโอ้โหแต่ทำไมมันต้องเกิดอย่างนี้ด้วยวะอ่ะกูอยู่ตรงนี้แหละอ่ะคุ้มกันฉันตรงนี้แหละจุดกลางบ้านของไอ้พวก Skibidi Toilet เออยิงไปยิงไปเออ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 เฮ้ยแล้วต่อมาผมหมั่นไส้เพื่อนบ้านว่ะผมอยากตื้อเพื่อนบ้านว่ะเอาละครับต่อมาผมว่าผมอยากซื้อเครื่องบินเออเอาไว้ยิงว่ะนะครับนะอ่ะลองซื้อดูดิอ่ะจึ๊บอ่าร้อยห้าสิบ Robux เองเออลองซื้อดูดิอ่ะจึ๊บแล้วก็ซื้อไอ้ขาแมงมุมเพิ่มด้วยเลยอ่ะซื้อให้หมดนะครับเกมนี้เออหมดตัวก็เพราะเกมนี้แหละมาโอเค เอาล่ะไอ้พวก Skibidi Toilet แกเจอนี่หน่อยเป็นไงฮะฉันซื้อของมาใหม่มันคือเครื่องบินสุดอัจฉริยะของฉันเอาละเริ่มมาแล้วนะครับนะโอ้โห ขึ้นบินได้เลยนะครับนะยิงได้ไหมจิ้วจิ้วยิงได้นะครับนะจิ้วจิ้วโอ้โหโกงเลยโกงเลยนะครับนะเฮ้อเออนี่เราขับขึ้นดาดฟ้าได้แบบชิวๆเลยนะครับนะ เพราะว่าเครื่องบินที่เรามีอยู่เนี่ยมันยิงไม่ได้นะครับนะแต่ถ้าสมมติซื้อเครื่องบินเติมหน่อยนะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux เองก็จะสามารถเออทำการยิงได้นะครับนะโอ้พวกเราหนีเร็วโอ้หนีเร็วไอ้ข่อยมันไล่ฆ่าเราโอ้โหนี่นี่นี่เฮ้ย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 มี Chainsaw Man ว่ะ Chainsaw Man ถือ เอ เค ว่ะนี่แน่นี่แน่รังแกเขาไม่มีทางสู้อ่าออกกูตายนะครับนะเออนี่ไปบ้านคนอื่นบุกบ้านคนอื่นนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอยากเก๋าเหรอเฮ้ยว่าไง อู้สวัสดีครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับพี่พี่มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าไม่มีหรอกเว้ยฮ่าโอเคฉันเจอแกแล้วโอ้อย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมเด็กใหม่ผมยังเก็บตังค์อยู่เฮ้อเก็บตังค์อย่างนั้นเหรอนี่จัดการมันลูกน้องจัดการมันจัดการไอ้หมอนี่แล้วเข้าโอ้เราไม่จัดการพวกเดียวกันครับท่านพวกเอ่อไอ้หมอนี่มันคือ Cameraman เป็นทีมเดียวกันกับพวกเราโอ้ไอ้โง่เอ้ยแกบังอาจจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอมันไม่ฆ่าฉันหรอกเพราะฉันเป็นพวกเดียวกันกับมันนี่ฉันแต่งตัวเป็นพวกเดียวกันกับมันมันก็ไม่ฆ่าฉันสินะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยงั้นจะเจอของใหม่ของฉันละกันเจอดิฮึบนี่โอ้โหเอาละเว้ยเออขา Cameraman นะครับนะโอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยนี่แน่นี่ขาแคมเมล่ายิงทีเดียวไส้แตกโอ้ไปแล้วกูโต้มนี่โอ้ย damage ร้อยไม่เคยเจอนะครับมาโอ้ดูดิดูดิยิงจากระยะทางไกลได้ไหมตู้มโอ้โหยิงทีหัวหายนะครับมา ตู้มโอ้โหโคตรใจไหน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 ลองยิงสักตัวหนึ่งดินะครับนะอืมเล็งเป้า ตู้มโอ้โหถ้ายิงโดนนะมึงรู้เรื่องนะครับนะนี่ยิงไอ้ G-Man นะครับตู้มอุ้ยยิงไม่โดนไอ้ G-Man เอาไหมอีกทีหนึ่งหนึ่งสองเออตู้มนี่โอ้โห G-Man หายไปเลยนะฮะโอ้โหดูดิเออนี่ข้าคือขาแมงมุมนี่ขาแมงมุมมาดิเออขาแมงมุมนี่ตายไปดิโอ้โห เฮ้อเราไปป่วนใครก็ได้นะครับจังหวะนี้เพราะเราซื้อของครบแล้วไม่ว่าจะเป็น machine แล้วก็เครื่องบินนะครับนะเราซื้อครบแล้วอ่ะโอ้โหรวยจัดนะครับนะเอาล่ะต่อมาฉันจะบุกบ้านแกบ้านใครไม่รู้ตูมยิงยิงยิงเอ้ยออกมาจากบ้านสิว่าแม่งกูไม่ออกหรอกเว้ยไม่ออกอย่างนั้นเหรอแกคิดว่าฉันบินไปหาแกไม่ได้หรือยังไงดีโอ้โห โชว์ความโหดนะครับนะเออเอาละดูซิมันซ่อนตัวอยู่ไหนไอหมอนั่นออยู่ร้านซูชิอาเปล่าไม่ใช่อืมแกอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะโอเคแสดงมันไม่ได้อยู่ในบ้านแล้ว เฮ้ยจะมาเจ้าเฮ้ยโอ้หวัดดีหวัดดีครับพี่หวัดดีพี่โคตรเท่เลยเอ้ยเอ้ยมันเอาปืนเล็งผมวะมันเอาปืนเล็งผมมันเอาปืนเล็งผมมันจะสู้กับผมวะพี่ต่อยซะผมจะเอาสไนที่ผมเก็บมาทั้งชีวิตของผมสู้กับพี่นี่อะไรสู้กับพี่อะไรสู้กับพี่อะไรไอ้น้องนะครับนะสู้กับพี่อะไรนี่ตายไปซะยิงไปดิเอออ่ะอ่ะอ่ะดูมันพี่จะฆ่าผมตอนเกิดเหรอนี่ฆ่าตอนเกิดไปเลยเออเออพี่เข้ามาได้ยังไงอ่ะอ้าวกูเด้งอ้าวอ่ะกูตกแมปเออช่วยด้วยเออ เออไอ้ตะกี้มันออกเกมโอ้แต่ตอนนี้นะครับเราโหดจริงนะครับมาดูดิเราจัดการมันได้สบายๆเลยดูดิตุ้มตุ้มตุ้มทำอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ยไอ้พวก G-Man Skibidi Toilet เป็นเหมือนแบบหมูที่รอให้เราเชือดนะครับนะเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะนี่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้บอกโอ้หวัดดีไอ้คอยนี่นี่อ้อตายนะครับนะโอ้ไอ้นี่แม่งโหดเว้ยเฮ้ยมันมีเครื่องบินมันมีเครื่องบินฮะไม่ได้มีแค่เครื่องบินเว้ยฉันมีทั้ง machine แล้วก็นี่ขาแมงมุม Speakerman เว้ยโคตรเท่เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้เท่อย่างนั้นเหรออ้าวกูตายเลยเอาละครับต่อมาผมยังไม่เคยแปลงร่างเป็น Speakerman Titan ร่างปรสิตไปปะปนกับไอ้พวกนี้เลยนะครับนะดูซิมันจะฆ่าผมไหมเฮ้ยมันทำร้ายผมว่ะมันทำร้ายผมว่ะโหฉันตรวจจับพลังชีพในจรได้แกไม่ใช่พวกเรานะครับนะเออไม่ใช่พวกเราอย่างนั้นหรองั้นเจอนี่อะไรไปไงโอ้กูตายโอ้เออระวังด้วยไอ้หมอนี่มันโหดนี่แหละโหดอย่างนั้นเหรอนี่เคยเห็นไหมนี่คือ Speakerman Titan ขี่เครื่องบินเว้ยโอ้ไม่เคยเห็นเว้ยก็ต้องเห็นซะนี่เนี่ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปตายมันขี่ยังไงของมันวะเนี่ยนะครับนะดูดิ <laughs> จะบ้าตายนะครับนะหลังจากนั้นก็นี่แปลงร่างกลายเป็นนี่แหละโหเอาล่ะตอนนี้ผมขอบินเพื่อเช็คนะครับนะว่ามีใครเออมีบ้านสูงเท่าผมอีกไหมนะครับนะสรุปคือไม่มีนะฮะดูดิดูดินะครับนะดูแต่ละคนดิอู้ยังเป็นเหมือนมนุษย์ลิงอยู่เลยดูดิดูดิโอ้มีเครื่องบินบินอยู่บนหัวฉันด้วยโอ้สุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดอย่างนั้นเหรอสุดยอดอย่างนั้นเหรอสุดยอดอย่างนั้นเหรอสุดยอดแอะกูตายนะครับเออเป็นไงล่ะแล้วจากนั้นฉันก็จะเอาลูกน้องฉันมาจัดการแกไปจัดการมันไอ้ลูกน้องแล้วเข้า แกจะเอาอย่างลูกน้องมาจัดการฉันเหรอมันไม่จัดการหรอกพวก Cameraman มันเป็นคนดีมันรักมนุษย์เว้ยเออก็จริงว่ะมันไม่ฆ่าเพื่อนร่วมโลกว่ะอ่ะงั้นไปสู้กับพวกปรสิตแล้วกันนะครับนะโอ้ข้าคือ Titan Speakerman ปรสิตนี่โอ้โหเจอลูกน้องผมยิงเอานะครับตายหมดทุกตัวเฮ้อเป็นไงล่ะช็อกเลยดิถึงแม้มันจะดูโง่ๆงงๆหน่อยนะครับนะอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับซึ่งไอ้พวกทหารของผมแคมเมล่าคือมึงทำไมมึงเอ๋อแดกจังเลยวะเนี่ยเออก็ต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับก็มีการอัปเดตใหม่มีลูกน้อง Cameraman นะครับถือปืน snipe ดูดิ
โอ้สวัสดีครับท่านโอ้วันนี้ท่านจะไปกินอาหารเช้าที่ไหนครับ
ไปกินบ้านแม่แกนั่นแหละแล้วสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้แหละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ช่วยด้วยครับผมเกิดผิดจุดอ้าฮะผมตกอ้อท่านโอ้ฮะไม่ผมไม่อยากเฮ้อวนลูปกับชีวิตแบบนี้โอ้โห ตลกว่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบายโอ้โหดูไอ้นี่ดูนี่โอ้โย โว้โห เย่ อ้า อือย่าน่าสงสารชีวิตมันจริงๆเลยนะครับนะเกิดมาจะต้องตกลงเหวเนี่ย